พระทัย
วุยอ๋อง ทำไมต้องมาที่ห้องโถงด้วย
ฝ่าบาท กระหม่อมได้ยินมาว่า มีคนคิดจะก่อการกบฏ กระหม่อม จึงสั่งหัวหิม จับคนทรยศ และ นำตัวพวกเขามาที่นี่
ทรยศเหรอ วุยอ๋องมีความยุติธรรม ผู้ใดกล้าคิดก่อกบฏ ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดเหรอ
เข้าใจผิด
อืม
<laughs> หัวหิม
ขอรับ
ทูลให้ฝ่าบาททราบสิ
รับทราบ กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมรับรายงานว่า อำมาตย์ฟูหวานคิดก่อกบฏระหว่างที่ฝ่าบาทเสด็จเยือนปราสาทนกสำริด เขาแสร้งทำเป็นวางแผนกำจัดวุยอ๋องแท้จริงหวังปลงพระชนฝ่าบาทมู่ซุนคือพยานที่ได้สารภาพแล้ว ว่าผู้วางแผนคือท่านอำมาตย์ฟูหวานฝ่าบาทโปรดวินิจฉัย
นี่เป็นความจริงเหรอ
ทหาร นำตัวพวกเขาเข้ามา
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท
ช่วยเราด้วย
ฝ่าบาทช่วยเราด้วย
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ฝ่าบาท
อำมาตย์ฟู วุยอ๋อง อำมาตย์ฟูเขา
อำมาตย์ฟูเขาช่างอาถรรพ์นัก สมคบคิดต่อต้านข้า ซึ่งอาจจะมีผู้ชักนำอยู่
ชักนำเหรอ
ฝ่าบาท กระหม่อม ได้ค้นตัวของมู่ซุน และได้พบหลักฐาน ที่เราเจอในตำหนักของอำมาตย์ฟูด้วย ซึ่งนั่นคือหลักฐานชิ้นสำคัญ ฝ่าบาท โปรดพิจารณา
อำมาตย์ฟู มันเป็นไปไม่ได้
นี่ก็คือ จดหมายที่ผู้บงการเขียน หัวหิม
ขอรับวุยอ๋อง
เจอตัวผู้บงการหรือยัง
เรียนวุยอ๋อง ข้าหาจนทั่ววังแล้วก็ยังหาไม่พบ ทุกคนล้วนแต่พูดว่าไม่ทราบข้าเลยมั่นใจว่าอยู่ในห้องโถงนี้แน่
เช่นนั้นเจ้าได้ค้น ห้องโถงนี้หรือยัง
ยังเลยขอรับ
ไป
ขอรับ เรียนวุยอ๋องไม่มีขอรับ
หัวหิม
ขอรับ
แล้วรอบบัลลังก์ได้หาหรือยัง
ยังขอรับ
ไป
ขอรับ เรียนวุยอ๋องผนังกลวงขอรับ
พัง
ขอรับ
ขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมา
ฮองเฮาฮองเฮา วุยอ๋อง วุยอ๋อง นางคือฮองเฮานะวุยอ๋อง
เป็นถึงฮองเฮา ทำเรื่องเสื่อมเสียไม่รู้จักหน้าที่วุ่นวายเรื่องการเมืองคิดต่อต้านข้า ไม่สมควรเป็นฮองเฮา
ฮองเฮา
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ
จือเจี้ยน เจ้ามาได้ยังไง
คุณชายสาม
ฝ่าบาทฮองเฮา
โจสิ หูโซ่ คิดต่อต้านข้า ฝ่าบาทปลดนางเป็นสามัญชนแล้ว ไม่ใช่ฮองเฮาอีกต่อไป
คุณชายสาม ช่วยข้าด้วย
ท่านพ่อ
父亲素报众何意？荣宠有加朝堂里。娘娘怎会陷害你？必是误会定无疑。何况娘娘有贤明，辅助朝政帮朝廷，自荐大胆求赦命，宰相肚里周豪兴。
หุบปาก
不杀父仇必成海，自见多言太乱来，
不忍臭名留后代，
惹得本王怒满怀。
จับครอบครัวมู่ซุนอมาตย์ฟูไปตัดหัว
ไว้ชีวิตเราด้วยฝ่าบาท ฝ่าบาท
ลากตัวหูโซ่ ออกไปเคี่ยนจนกว่ามันจะตาย
ขอรับ
ไม่ท่านพ่ออย่าขอรับ
โจสิ เจ้าใส่หัวออกไป
ข้าไม่ไป
หัวหิม
ขอรับ
ลงมือ
รับทราบ
นี่บังอาจ
ท่านพ่อ
จัดการ
ขอรับ
อย่านะอย่า
นำตัวสองคนนั้นออกไป
อย่านะอย่า
ไว้ชีวิตเรา
ปล่อยข้านะปล่อยข้าอย่า ปล่อยข้า ปล่อยข้า อย่านะฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาท นี่ปล่อยข้านะปล่อยข้า ฝ่าบาท
ฮองเฮา ข้าไม่รู้
ฝ่าบาท
ว่าข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร